สวัสดีค่ะ พบกับลูกสาวหล่าสาเกตุนครมื้อนี้ล่ะพามาเที่ยว เอ่อมื้อนี้อยู่สวิตนะคะ อยู่ข้างๆที่ทำงานนี่ล่ะแหละ มื้อนี้เราเอ่อสิพาไปเบิ่งอั่น บอลลูนก็คือเป็นอั่นอั่นคืออยู่ในหนังไหมค่ะ ที่เขาอั่นมีกระเช้านั่งอยู่ทางหลังอีหล่านะคะ เขากำลังเอ่อ เขากำลังอั่นสูบ เขาเรียกว่าอัดลมลมร้อนนะคะ เข้าไปในอั่น ลูกบอลลูนใหญ่ๆนะคะ ข้างหลังนั่นก็สิเป็นกระเช้าเดี๋ยวหล่าสิอั่นอั่นกลับกล้องให้ถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวนี้เบิ่งค่ะ บอลลูนบักอั่นบอลลูนบักใหญ่ บอลลูนบักใหญ่เลยค่ะนั่นอันทางหลังนั่น อันทางหลังนั่นเป็นอั่นหม้องนั่งเด้อค่ะ เห็นบ่คะว่าอั่นอั่นมันใหญ่ปานใด นี่เขากำลังสูบลมค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่เอ่อสวิตเซอร์แลนด์นะคะที่ ตอนนี้เอ่อกำลังดู เขากำลังเอ่อเป่าลมร้อนเข้าไปในบอลลูนนะคะ บอลลูนใหญ่มากเลยนะคะ อันที่เป็นที่ใกล้ๆกับคนยืนอยู่นะคะ จะเป็นที่เป็นกระเช้าให้คนนั่งนะคะ ใหญ่มากนะคะ ดูดูเทียบเปรียบเทียบกันเลยเนี่ย เห็น เห็นเอ่อคนแล้วก็เป็นรถนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่กว่ารถนะคะ เอ่อเป็น เดี๋ยวเราจะ ถอยหลังนะคะ ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน เห็นไหมคะเขาเป่าลมเข้าไปนะคะ เป็นลมร้อน ลมร้อนเป็นเอ่อเป็นไฟเลยนะคะ เป็นเปลวไฟ เดี๋ยวเรารอเบิ่งนะคะว่า มันสิขึ้นแบบใดป๊าดเดี๋ยวนี้ใหญ่แล้วค่ะใหญ่อย่าง ขึ้นสูงแล้วเดะค่ะนี่ มันเริ่มมันเริ่มหมุนหมุนโตขึ้นแล้วเดะค่ะนี่ เดี๋ยวหล่าสิถอยออกมาให้เห็นเบิดเบิด ให้เห็นเบิดลูกเลยพู้นค่ะ มันน่ะเป่าลม เป่าลมร้อน เป่าเปลวเปลวเปลวแก๊สเข้าไปค่ะ วามารุปที่อยู่นี่เขาเอิ้นนั่น ลมอุ่นลมร้อนค่ะ ก็สิร้อนตั่ว เป็นไฟปานนั้น เบิ่งนำกันนะคะ เห็นบ่คะ ตอนนี้ บอลลูนมัน ตั้งขึ้นแล้วเด้ค่ะ
Ist nicht einfach, gell?
เออ Nicht einfach มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้นี่ พู้น ตั้งแล้ว เดี๋ยวนี้คนเข้ามาเบิ่ง เป่าเปลวไฟ เป่าไฟขึ้น เป่าแก๊สค่ะ เบิ่งใกล้ใกล้ลองเบิ่งกันน่ะมันเป็นจั่งใดนั่นน่ะพี่น้อง มันคนบักหลายเดะนะบ่แม่นน้อยน้อย คนสวิสนี่หาแนวเล่นไปทั่วไปทีปเนาะ มัน บ่ย้านดีดี ตอนนี้มันก็ เขยิบขึ้นข้างหนึ่งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอีกบ่โดนก็สิ พี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เบิ่งเบิ่งเราซูมเบิ่งใกล้ใกล้เบิ่ง ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว พี่น้องเอ๋ยขึ้นแล้วค่ะพู้น ขึ้นแล้วจ้า โอ้ น่าเราก็เห็น จะจะมื้อนี้ล่ะค่ะ ขึ้นแล้ว อยู่เทิงฟ้าเลยบาดนี้ งามบ่คะ <laughs> ค่ะสำหรับมื้อนี้อีหล่าขอลาไปก่อนนะคะ เรามาเบิ่ง บอลลูนกันอยู่ไสล่ะพู้น พู้นค่ะ บ๊ายบาย